อ๋อควันฉุยๆอ่ะ อร่อย ร้อน อร่อยอ่ะ สวัสดีค่ะทุกคนกวางเองนะคะ คือตอนนี้หิวมาก ตอนนี้เป็นเวลาจะ 11 โมงแล้ว กวางก็สั่งของกินไป แต่ว่าก็ยังไม่มา ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่โควิดระบาดรอบที่3ใช่ปะร้านอาหารหรืออะไรเงี้ย บางร้านเขาก็แบบไม่เปิดให้นั่งกิน พอเราจะไปกินที่ไหนอะกวางเองอะก็แบบแพนิคอะ
เฮ้ยถ้าเราออกไปข้างนอกเราจะติดไหมอะอะไรอย่างเงี้ยถึงเราจะป้องกันตัวดีก็เถอะบางทีมันก็แบบมีความระแวงใช่ไหมเราก็ต้องดูแลตัวเองเพราะว่าเขาก็คงไม่น่าจะดูแลประชาชนอย่างเราได้นะคะ
ปกติกวางไม่ค่อยสั่งอาหารมากินที่ห้องปกติคือจะไปกินที่ร้านอะไรเงี้ยเพราะเขาเป็นคนแบบว่าขี้เกียจเก็บ <laughs> แล้วก็คือช่วงนี้แหละก็เลยต้องสั่งอาหารมากินที่ห้องแล้วก็เลยเกิดเป็นคลิปแบบนี้ขึ้นมานะคะปกติก็กินข้าวคนเดียวอยู่แล้วนั่นแหละปกติก็กินที่ร้านใช่ปะแล้วนี้แบบพอมากินที่ห้องอ่ะมันเหงาอะทุกคนก็เลยตั้งคลิปถ่ายแล้วก็เหมือนกับว่าคุยกับทุกคน หรือว่าสมมติว่าใครที่แบบกำลังกินข้าวอยู่หาอะไรดูก็แบบเอ้ยมาเจอกวางกวางก็จะได้เป็นเพื่อนกินกับทุกคนนะคะก็เหมือนจะแบบมีกวางเป็นเพื่อนแล้วก็ทุกคนก็เป็นเพื่อนกวางในการกินข้าวในแต่ละมื้อตอนนี้ก็ 11 โมงแล้วก็เดี๋ยวจะรอกับข้าวรออาหารมาซึ่งวันนี้สั่งไปเยอะมากเพราะว่าหิวมากนะคะตอนนี้คือกวางยังไม่ได้กินเลยใช่ไหมท้องว่างก็เลยจะกินคอลลาเจนก่อนนะคะอ่ะเนียนขายของกันไปอีก ไปนี่นะคะคอลลาเจนที่กวางกินกอรี่นะคะก็ไปหาซื้อกันได้ก็ไม่พูดเยอะเพราะว่าก็ทำคลิปรีวิวมาหลายคลิปแล้วนะคะการกินแบบคอลลาเจนหรืออะไรอย่างเงี้ยที่ดีก็คือควรกินตอนท้องว่างนะคะเพื่อช่วยในการดูดซึมนะคะ ไปนอนรอกันต่อวิ โทรมาแล้วสวัสดีค่ะ อยู่ข้างล่างแล้วใช่ไหมคะค่ะได้ค่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะ มาถึงแล้วทุกคนเดี๋ยวกวางไปเอาอาหารก่อนนะคะ เดี๋ยวมาใหม่ ทุกคนได้มาแล้วคือไม่คิดว่าจะสั่งมาเยอะค่ะเดี๋ยวจริงๆโมโหหิวมาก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 เดี๋ยวเรามาตั้งกล้องแล้วมากินด้วยกันดีกว่ามาละ มาแล้วนะคะทุกคนตั้งกล้องเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาแกะของกินกันดีกว่า ตื่นเต้นเพราะว่าหิวมาก <laughs> เฮ้ยแบบเห็นตอนที่เขาว่าส่งแล้วท้อเลยอะแต่กินหมดไหมเนี่ย <laughs> แต่คือแบบมันหิวอะทุกคนทุกคนต้องแบบเคยมีโมเมนต์นี้แน่นอนที่แบบโมโหหิวอะอันนี้เป็นต๊อกชีสนะคะ นี่ อ๋อ สั่งอะไรมาเนี่ย เดี๋ยวนะทำไมมันเยอะจังอะเดี๋ยวกวางต้องเปิด list ที่สั่งไปทำไมมันเยอะจังอ๋อ อันนี้คือโอเด้งนะคะนี่ อยากกินอาหารเกาหลีมากคิดถึงมากคิดถึงการแบบไปนั่งกินอาหารเกาหลีมากโอ้อันนี้มีแค่นี้เองเหรอ กิมมารีนะคะเป็นสาหร่ายทอดนะคะข้างในก็จะเป็นวุ้นเส้นอ๋อ น้ำซุปคือมากับอันนี้เป็นรามยอนเอ้ยไม่ใช่ราเมงเกี๊ยวนี่ไงมากับอันนี้เดี๋ยวเรามาแกะรวมกันนะคะเฮ้ยกวางสั่งกิมจิไป2อันเลยเหรอ กินไงหมดละอ๋อคือเขาให้มาอยู่แล้วแล้วกวางก็ไปสั่งเพิ่มอีกนะกวางไม่รู้นะคะแล้วก็มีอันนี้หัวไชเท้าดองนะคะแล้วก็ เป็นน่าจะเป็นน้ำจิ้มของอะไรสักอย่าง มากวางจะแกะอันนี้ก่อนนะเป็น ราเมงเกี๊ยวไหนอะเกี๊ยวอะอ๋อนี่ไง3อันไม่เห็น โวยวายไปแล้วเรื่องของกินไม่ได้เลยนะคะ
คือถ้าแบบว่าเป็นคนที่ถ้าหิวแล้วแบบไม่ได้ตามที่อยากจะกินอะจะยิ่งโมโหหิวเข้าไปใหญ่ต้องได้กิน
เรื่องกินเรื่องใหญ่ เดี๋ยวก็หกอีกพอน่ากินมากนี่นะคะเสร็จแล้วเป็นราเมงเป็นไข่ต้มแล้วก็มีเกี๊ยว ฉุยๆเลยอะดูดิ อ๋อควันฉุยๆอะ ควันฉุยๆออกมาเลย จริงๆอันนี้เราควรแบบใส่ถ้วยให้มันดูสวยๆไหม แต่ไม่อะเราขี้เกียจ เราจะต้องล้างไงถ้าเราใส่ถ้วยอย่างเงี้ยแต่ว่ากิมจินี่สิมาสองเลยเสียดายจัง ติ้งให้เยอะมากนะ จะเรียงความอยากกินก่อนจะทานแล้วนะคะ เผ็ดอะ มันไม่ได้เผ็ดมากขนาดนั้นทุกคนมันน่าจะมีความพริกไทยหรืออะไรสักอย่างที่มันแสบเข้ามาในคออะ เป็นไส้หมูสับแล้วก็ผักอะไม่ใช่ใช่ไหมอะไม่ใช่กุ้ยช่ายอะใบกุ้ยช่ายอะเหมือนเลยอะ โดยรวมมันอร่อยอะทุกคนแล้วกวางหิวอะหน้ากวางแบบงงๆใช่ไหมแต่มันอร่อยอะแล้วมันก็เผ็ดอะ อ่ะปะกิน เราสั่งกิมจิมากินกับอะไรดีเนี่ย อยากกินอันนี้ นี่กวางสั่งเป็นแบบว่าตอกชีสมา อร่อย ชีสเป็นก้อนเลยอะ อร่อยมาก มันไม่ยืดให้แล้วอะทุกคน มันเป็นก้อนนี้แล้วอะเขาไม่ยืดให้แล้วอะน้องแบบว่าวันนี้ขอหยุดยืด1วันนะ เห็นไหม น้องไม่ยืดแล้ว อร่อยอะ อร่อยมาก อันนี้ก็อร่อย เขาบอกว่าน้ำของต๊อกเนี่ยกินกับอะไรก็อร่อยนะคะทุกคน ลอง เราจะเอาข้าวไปคลุก อร่อยมาก เผ็ด โอเด้ง เนี่ยควันยังฉุยๆอยู่เลย เห็นไหม เผ็ดอะ เวลาเผ็ดก็คือจะน้ำมูกน้ำตา น้ำหูไหล น้ำตา น้ำอะไรไม่รู้ อร่อย เห็นควันนั่นไหม ร้อน อร่อยมาก ลืมไปเลยว่ามีไข่เท้าดอง ไชเท้าดองร้านเขาแบบว่าหวานไปนิดนึงนะคะ อยากรู้ว่าน้ำจิ้มอันนี้มันคือน้ำจิ้มอะไร กินกับอันนี้หรือเปล่า กวางคิดถึงแบบว่าอาหารเกาหลีแบบปิ้งย่างมากมากมาก ถ้าสั่งมานั่งกินคนเดียวมันจะเหงาไปไหม แต่นี่กวางก็นั่งกินคนเดียวอยู่นี่ <laughs> ทำไมชีวิตมันชอบให้คนเหงาแบบนี้ คนเหงา 2021 ลืมไปเลยว่ามีอันนี้ด้วย เป็นวุ้นเส้นข้างในนะคะ แล้วก็สาหร่าย แล้วก็ราดซอสมะเขือเทศกับมายองเนสนะคะ เริ่มจะอิ่มละ อร่อยอ่ะ อ่ะ กิน ชอบอ่ะ หอมสาหร่ายมากๆ แล้วก็อร่อย เอาเหมือนแบบว่ากินปอเปี๊ยะ แต่ว่าอร่อย อธิบายอะไรวะเนี่ย อร่อยอ่ะ เกี๊ยวอ่ะ เหมือนกินกุ้ยช่ายอยู่เลยอ่ะ ก็อิ่มมาม่าแล้วอ่ะ แต่อันนี้อร่อยอ่ะ ให้เยอะมาก กินไม่หมด ทุกคนคือสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องเตือนตัวเองเอาไว้ว่าอย่าสั่งของกินตอนโมโหหิวนะคะ เพราะมันจะเยอะมากแล้วก็จะกินไม่หมด แต่เดี๋ยวกวางก็กินหมดทุกคน ใจเย็น เดี๋ยวกวางก็จะนั่งหาอะไรดู แล้วก็นั่งกินไปด้วย แต่ว่ามันจะขอปิดคลิปแล้ว เพราะว่าอยากไปดูหนัง ร้านนี้นะคะ ร้านที่กวางซื้อมานะคะ ชื่อร้านว่าโอปป้าโคเรียนะคะ ก็ลองไปสั่งซื้อกันได้ อร่อยมาก เนี่ยที่กวางชอบอ่ะ ก็จะเป็นอันนี้ต็อกนะคะ กินเกือบหมดแล้ว แล้วก็อันเนี้ยชอบมาก คิมมารี เป็นสาหร่ายห่อด้วยวุ้นเส้นทอดอร่อยมาก ก็ไปหาซื้อมากินกันได้นะคะเราจะขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้ แล้วก็จะไปนั่งกินต่อแล้ว แล้วก็จะหาซีรีส์ดูด้วย ยังไงก็ก่อนปิดคลิปนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่มานั่งกินเป็นเพื่อนกันนะคะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามกวางให้ครบทุกช่องทางด้วยนะคะ ทั้ง IG Fanpage Facebook แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กวางด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กวางทำคลิปต่อๆไปนะคะ ถ้าชอบนะคะก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะทุกคน ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะที่มานั่งกินเป็นเพื่อนกัน